เฮ้ย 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 เมา เมาเหรอ เมาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อระวัง
เมาเหรอ เมาเหรอ ลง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 ทำไม ลงลงลง ลง ลง ลงลงลงเดี๋ยวนี้ ลงเดี๋ยวนี้ลงเดี๋ยวนี้ ลง
อ่าก็คือวันนั้นนะคะเป็นวันที่สิบเจ็ดค่ะตอนหกโมงกำลังกลับรถมาจาก ทางด่วนหกสองใช่ไหมคะแล้วก็กลับรถมาเพื่อที่จะเข้าซอยสุขุมวิทเก้าสิบสามก็เข้าเลนซ้ายสุดค่ะแล้วก็ต่อแถวรอเข้าซอยอยู่ และทีเนี้ยก็มีแท็กซี่ ที่มาจากทางตรงอะค่ะพุ่งเข้ามาชนครั้งแรก ด้านหลัง ชนไปหนึ่งครั้งแล้วก็ชนต่อไปอีกสามครั้ง และทีเนี้ยเขาอะ เบี่ยงซ้ายเหมือนจะหลบหนีแต่ว่าหลบไม่พ้นไปชนกับต้นไม้ค่ะ และหลังจากนั้นอะพ่อก็เลยลงไป รีบห้ามเอาไว้ค่ะกลัวว่าเขาจะหนี ค่ะ ก็หลังจากนั้นนะคะพอเราชนเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็เรียกประกันทันทีแล้วก็แจ้งตำรวจแต่ว่าพอตำรวจมาถึงอ่ะเราขอให้ทางตำรวจอ่ะเป่าแอลกอฮอล์ให้ ว่าเขามีอาการเมาหรือเปล่าแต่ว่าตำรวจอ่ะไม่เป่าแอลกอฮอล์ให้ค่ะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวให้ไปเคลียร์ประกันกันเอาเอง หลังจากนั้นอ่ะก็ประมาณทุ่มครึ่งค่ะเขาถึงโทรเรียกประกันของฝั่งเขา และทุ่มห้าสิบประกันของฝั่งเขาก็มาค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็เคลียร์ประกันอะเคลียร์กันเอง เขาบอกว่าถ้าเป่าแล้วเจอแอลกอฮอล์ค่ะประกันของฝั่งเขาอ่ะจะไม่รับผิดชอบรถของเรา ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้ว่าที่เขาพูดอะมันจริงหรือเปล่าก็เลยเชื่อ เชื่อไปแล้วค่ะเพราะว่ามันอยู่ในความตกใจด้วยก็คือพอประกันคุยกันเองเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็ หลังจากนั้นอะก็แยกย้ายเลยก็ขับรถออกไปเลย ไม่ได้มีการมาแบบว่า ขอโทษนะแบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยค่ะมีแต่แบบ หลังจากที่ตำรวจมาเขาก็พูดว่าเขาไม่ได้เมาบ้าหรือเปล่าคือยังมีการมาแบบว่าทางเราอีกว่าเราบ้า พอลงตอนลงไปใช่ไหมคะคุณพ่อลงไปก่อนแล้วก็ไปเคาะกระจก แล้วเขาก็เปิดกระจกมาแล้วได้กลิ่นแอลกอฮอล์จากในรถค่ะ แต่ว่าไม่มีค่ะตำรวจไม่ตรวจให้ ค่ะก็ถ้าเกิดว่าเมาไม่ควรขับดีกว่าดีกว่าค่ะเพราะว่ามันจะ สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแล้วก็เป็นภาระต่อสังคม ถ้าเกิดว่าแบบ ไปชน คนหรือว่าชนอะไรเงี้ยมันจะเดือดร้อนแล้วก็ถ้าหลับในเนี่ยค่ะถ้าง่วงก็ให้จอดพัก อย่าฝืน ขับต่อมันก็จะ เดือดร้อนต่อคนอื่นเหมือนกันค่ะ